สวัสดีค่ะ เพ่เองนะคะ วันนี้ก็จะมา เล่าเรื่องสตอรี่เก่าๆตอนที่ไปอยู่จีนนะคะ ก็ สำหรับคนที่ขอเรื่องให้พูดเกี่ยวกับเรื่องการขอวีซ่าหรือว่า เอ่อ เรื่องทุนเนี่ย ก็ขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเนาะ เพราะว่าเรื่องวีซ่านี้ก็คือหลังจากที่มันเกิดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ย อาจจะมีเอกสารที่ต้องเปลี่ยนแปลงไป อันนี้ก็ต้องไปติดตามดูนะคะว่าเอกสารเนี่ยเตรียมอะไรบ้าง หรือสามารถไปค้นหาใน Google แพลตฟอร์มต่างๆได้เลยค่ะว่าเอกสาร basic ที่ต้องเตรียมไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่อาจจะไม่ได้พูดถึงเนาะ เพราะคิดว่าเออถ้าเราพูดไปแล้วแบบมันไม่ถูกต้องเนี่ยกูจะแบบ ไปพูดเอ่อ เกิดความเข้าใจผิดให้กับคนอื่นๆนะคะ ส่วนเรื่องของทุนเนี่ย ก็ เอ่ออาจจะพูดได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าแต่ละทุนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะแบบกฎเกณฑ์หรือว่า เอ่อเอกสารที่ต้องยื่นเนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่ง สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ หลังจากที่เกิดโควิดมาได้สองปีเนี่ย เอกสารอาจจะจะจะมีการเปลี่ยนไปเนาะ ก็ขออภัยที่ไม่ได้พูดเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ลองไปศึกษาเอาดูนะคะ ก็สมัยนี้คือมันไม่ยากเลย หรือว่าเราจะไปถามคนรอบตัวหรือในกลุ่มในเพจต่างๆ คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าถามถามเพื่อนนะคะ เพราะว่า ตัวเพื่อนเองก็คือยังไม่ได้แบบว่าค้นหาข้อมูลเรื่องส่วนตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยแล้วเพื่อนสามารถตอบได้ ในความรู้ที่แบบ เคยรู้ก่อนหน้านี้เนาะ ก็จะตอบให้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูข้างล่างนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปอ่านแล้วก็ไล่ตอบ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ให้เสียงแล้วก็การตอบรับจากคลิป วิดีโอ ล่าสุดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าดีใจมาก ตอนนี้ยอดวิวประมาณ สี่พัน กว่า ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจ วันนี้ก็จะขอมาเล่าเกี่ยวกับสตอรี่ตอนที่เพื่ออยู่จีนนะคะ ว่าเออมันเป็นยังไงแล้วมันมีเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้าง ก็อันนี้นะคะเป็นหม่าล่าที่แบบเขาเรียกว่าปู้หมาปูล่า เป็นร้านอาหารแรกแล้วก็เป็นเมนูแรกที่เพ่ยไปเหยียบฉงชิ่งแล้วก็ทานเป็นเมนูนี้เลยนะคะ จะบอกว่าเมนูเนี้ยคือแบบทุกคนคือสามารถทานได้รสชาติเป็นคนเป็นรสชาติที่แบบเออคนไทยน่าจะทานแล้วอร่อยติดปากนะคะ ก็จะบอกว่า เมนูเนี้ยก็คือน้าเฟยก็ไปไปชิมไปทานมาด้วยกันนะคะ ก็บอกว่าเอออร่อยเหมือนกัน ใครที่แบบไปถึงฉงชิ่งแล้ว ไม่รู้จะทานอะไรดีก็ลองแนะนำเป็นร้านนี้นะคะ ปูหมาปูล่าเขาก็จะให้เป็นแบบว่าหยิบนะเนาะทุกคนเป็นเชลฟ์เป็นเชลฟ์ที่เป็นผักเป็นเนื้อเป็นสัตว์อะไรเงี้ยหยิบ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  แล้วก็เขาจะเอามาชั่งเป็นขีดนะคะ แล้วเขาจะถามว่าเออเอาเผ็ดระดับไหน มันจะมี แบบ เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ดมากนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย ส่วน สตอรี่ที่สองนะคะ ก็จะเป็นน้ำหน้าแฉนั่นเองค่ะ เออจะบอกว่าแต่ก่อนตอนที่เพื่อนยังอยู่ที่จีนนะ ก็คือข้างหอของเสวยหลินเนี่ยจะมีร้านน้ำอันนี้เปิดอยู่ ซึ่งตอนนี้เห็นเขาบอกว่ามันปิดไปแล้ว แล้วทุกคนคือ น้ำร้านเนี้ยคือแบบถูกอร่อย แล้วไอติมเขาอะคืออร่อยมาก ไอติมแบบแค่สามหยวนเอง แล้วน้ำเขานี่ก็สี่ห้าหยวนเองก็คือ แต่ว่า อร่อยอะ ดื่มแล้วมันสดชื่น ราคาประมาณ สี่หยวนห้าหยวน แล้วก็ที่เพื่อนแนะนำนะคะ เป็นเมนูที่แบบเออชอบอะใครหลายๆคนก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบ หนึ่งเมืองรุ่ยชานั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นหนึ่งเมืองหงชานี่ อันนี้ก็คืออร่อยเหมือนกันจะต่างตรงที่ว่าเป็นชาแดงหรือว่าเป็นชาเขียวนั่นเองนะคะ ส่วนรูปภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพตอนที่แบบ เออหลังจากที่ไปจีนแรกๆอะเราคือเพื่อนไม่กล้าออกไปไหน แล้วอีกอย่างก็คือยังไม่มีเพื่อนอะไม่รู้จะไปกินอะไรดีไปทานอะไรดีอย่างเงี้ย แล้วก็ ตอนที่ไปช่วงแรกๆทุกคนจะบอกว่าเพื่อนกินแต่มาม่าคือแบบ คือไม่ใช่อะไรนะ คือเราไม่มีเพื่อนอะเราไม่รู้จะไปกินที่ไหนอะคือตอนนั้นยังไม่เปิดเทอมไง แล้วเราก็ไม่ได้สนิทกับใครอะเราก็ไม่กล้าออกไปไหนด้วยเนื่องด้วยจากว่าเรายังไม่มีแอปแบบธนาคารมันสามารถใช้เงินสดได้ก็จริงนะแต่ว่าเรายังแบบเออไม่ได้เชี่ยวชาญหรือช่ำชองอะไรขนาดนั้นอะก็คือกินแต่มาม่าหลังจากที่พี่จิ๊บพี่จิ๊บก็คือเมียเพื่อนนะคะแกกลับมาจากที่เมืองแกกลับมาจากเมืองไทย มาถึงจีนใช่ไหม พี่จิ๊บก็คือแบบเออสั่งอาหารให้ก็เลยสั่งมากินกันจะบอกว่าแรกๆก็คืออาจจะแบบ กินยากแล้วก็มีค่อนข้างที่จะตกใจนะคะแบบอุ๊ยทำไมเมนูเขาแบบน้ำมันเยอะขนาดนี้อะทุกคน แต่ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็อร่อยแต่ถ้าเกิดว่าแบบกินเพลินอะกินจนไม่รู้ตัว อ้วนตุบแน่นอนใครที่ไปจีนแล้วกลับมานะคะทุกคนชั่งน้ำหนักแล้วลองกรีดทุกคนค่ะเพราะว่าอ้วนมาก กลับมาก็คือแบบ ต้องลดน้ำหนักนะส่วนรูปนี้นะคะจะเป็นรูปที่แบบเออก่อนไปลำไทเก๊กอะเราเพื่อไปถ่ายรูปตรงตึก ไอ เอส โอ ตึกข้างล่างที่มันเป็นห้องน้ำนะ เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นในรูปนะคะว่า ว่าเออมันเป็นแบบ ส้วมแบบนั่งยองอะตอนแรกก็แบบเออก็ตกใจนิดนึงแต่ก็ ประเทศจีนอะ <laughs> ก็ถ้าชินถ้าชินได้ก็คือจะชินนะ ส่วนรูปต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นทางไปซานเฉิงนี่ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนแบบ เป็น street เป็นห้างอยู่แถวๆใกล้ๆมอนะจะบอกว่าเวลาเลิกเรียนเนี่ยก็ไปตรงนี้บ่อยมากไปเดินเล่น ไปหาของกินเพราะว่ามันใกล้มอแล้วมันก็สะดวกมันมีเกือบแบบครบครันอะ ส่วนรูปนี้นะคะก็เป็นรูปทางเดินไปตึกเรียนนั่นเองค่ะก็คือเช้าๆเนี่ยจะเป็นวิวที่แบบ หมอกไม่รู้หมอกหรือว่าควันมลพิษเนาะแต่ก็แบบเออมันก็สวยมันก็ดีค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เจียฟางเปย ใช่เป็นเจียฟางเปย นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้อันนี้คือไปครั้งแรกแล้วจะบอกว่าไปเองนะคะ ตอนนั้นคือแบบไปถึงจีนวันแรกแล้วก็ไปเจียฟางเปยเลยไปกับน้าซึ่งแบบ ทุกคนตรงๆนะคือมึนตอนที่ไปแรกๆก็คือมึนกับรถไฟฟ้ามากสรุปก็คือตาเชอร์ค่ะก็คือเรียกแท็กซี่ไปนั่นเอง ส่วนคลิปนี้นะคะที่เราเห็นเด็กเต้นอยู่เนี่ยก็จะเป็นซานเสวียนั่นเองค่ะก็จะบอกว่าเป็นลานกิจกรรมมีป้าๆน้าๆอาเนี่ยมาเต้นแล้วก็มีแบบว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาก็มาเต้นมาเปิดเพลงอะไรอย่างนี้กัน ที่มองอยู่ไม่ใช่มองอะไรก็คือมองมองดูแล้วก็เล่ารูปไปเล่าเรื่องไปนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะบอกว่าแอบตกใจเหมือนกันนิดนึงนะเพราะไปครั้งแรกแล้วแบบฮะ คือนี่คือร้านขายของชำในมอนะคะทุกคนคือมีบุหรี่ขาย และคืออยู่แล้วร้านของชำอันเนี้ยอยู่ใต้หอของนักศึกษาจีน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหอเราเหมือนกันคลิปนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่จำได้ว่าเรียนเรียนภาคดึกเสร็จกลับมาแล้วก็กำลังจะเดินกลับหอเนาะก็ต้องผ่านจุดเนี้ยก็แบบเออแวะถ่ายวิดีโอหน่อยคือแบบ คือบรรยากาศมันฟินอะทุกคนแล้วมันยิ่งเป็นหน้าหนาวอีกเนาะซึ่งแบบประเทศไทยมันไม่มีหน้าหนาวพอเราไปเจอหน้าหนาวที่จีนแล้วเราจะรู้สึกแบบอ๋อ ฟินแต่ก็หนาวนะทุกคนไอ้เต้าไอ้เต้านะคะไอ้เต้าเสื้อขาวจำได้เลยว่าตอนนี้ไปหงยาตง แล้วก็ไปยืนอยู่ตรงสะพานขอบเหล็กแล้วมองไปข้างล่างอ่ะเห็นไอ้เต้าแล้วก็เขากำลังร้องเพลงอะไรเงี้ย จะบอกว่าเอ่อผู้ชายที่ฉงชิ่งผู้ชายจีนก็ หน้าตาดีเลยนะคะเขาที่เขาเคยพูดกันนะว่าแบบเออเมืองฉงชิ่งเนี่ยติดเมืองอันดับแบบต้นๆที่แบบเออชายชายหญิงเนี่ยหน้าตาดี เราก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะคะใครที่ไปเรียนฉงชิ่งอันนี้เป็นน้องหมา น่าจะเป็นแบบ ใจแอนไซบีเรียหรือสักอย่างเนี่ยส่วนนี้เป็นเจ้าของนะคะ จะบอกว่าหมาที่จีนเนี่ยเขาเลี้ยงไม่ใช่ตัวแบบ ตัวปุ๊กปิ๊กนะทุกคนตัวใหญ่มาก คือพาจูงไปเดินนี่คือตัวใหญ่อะน่ารัก อ่ะอันนี้อันนี้นะคะก็ต้องนิดนึงนะคะเราเป็นเยาวรุ่นนะคะก็ต้องไปเที่ยวผับอันนี้ก็คือเพื่อนเป็นคนพาไปนะแล้วบอกว่า เห็นเพื่อนบอกว่าขับไอ้ผับสเปซเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเข้ากันง่ายๆนะแบบใครที่แบบเออต้องมีตังค์อะเปิดโต๊ะทีนึงก็แบบหลายหมื่นนะทุกคน แล้วจะบอกว่าผับที่จีนเนี่ยผับสเปซเนี่ยคือใหญ่มากกว้างมากแล้วแบบเออสนุกอะอันนี้เป็นเหมือนแบบอารมณ์เหมือนสยามอะเออเป็นเหมือนสยามบ้านเราแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร อันนี้ก็คือไปไปกับเพื่อน ของกินทั่วไปแล้วก็มีแล้วก็ชานมที่ตามหาก็คือโคยเตะในนี้ก็มีทุกคนห้างเนี้ยอันนี้เป็นฉงชิ่ง เออหลิงนะคะ เออหลิงกงหยวนนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นอักษรจีนเต็มอะ คือข่าวยูนั่นเอง พี่จิ๊บเป็นคนพาไปนะคะ ไปกับเพื่อนพี่จิ๊บค่ะ ก็ไปเปิดโลกเหมือนกันนะ ไปกินปลาอะไรเงี้ย อร่อยค่ะ อยู่อยู่แถว อยู่แถวเอ่อตรงเหมือนตรงเหมือนก็คือประตูแถว แถวหออะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นคลิปที่ไป ไปเขตดี คือมหาวิทยาลัยเราเนี่ยมีสี่เขตนะคะ อย่างที่เคยบอกไปมี A B C D อันนี้คือเขต D อันนี้คือลงมาจากรถไฟฟ้านะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอดอกไม้แบบนี้เลย คือสวยมาก เขต D คือสวยสุดๆ แล้วแบบมีจักรยานให้เช่าให้ปั่นอะ แต่ว่าเขต A นี่คือไม่มีนะคะ
อันนี้ก็
เป็นฉงชิ่งต้าเสวียเฉิง ซีเจียนะคะ ก็คือเป็นถนน street ใช่ เป็นถนน street ซึ่งแบบมีร้านอาหารมี คือมีเยอะแยะมากมาย ชานมร้านอาหาร ร้าน gift shop หรือว่าเป็นแบบ art อะไรเงี้ย คืออยู่ที่นี่คือครบครัน อันนี้คือ peak มาก ตอนนั้นจำได้ว่าเรียนเสร็จตอนเที่ยงกำลังจะไปกินข้าว ที่โรงอาหาร โรงอาหารตรงนี้เลย ตรงตรงตรงข้างหน้านี้เลยที่ถ่าย แล้วเจอผู้หญิงคนนึงใส่กระโปรงนักเรียน คือแบบ เอ้ย ตอนแรกฉันเห็นแล้วฉันแบบ เอ้ย นี่มันกระโปรงนักเรียนไทยนี่หว่า อะไรเงี้ย มันเป็น มันอะไรหรอยังไง เออ ก็น่ารักดีนะที่เขา ที่เราแบบ เออ เราเห็นเขาเอากระโปรงนักเรียนไทยมา ส่วนอันนี้จำได้ จำได้ จำได้แม่นเลย เพราะว่าไปบ่อยมาก ชื่อร้านว่าโมฮานะคะ เป็นร้านเหล้า เป็นบาร์ เป็น ร้านอาหาร ช่วงกลางวันเขาก็จะเปิดเป็นร้านอาหารนะคะ จะบอกว่าเมนูสุดฮิต ที่แบบไปโมฮาแล้วจะไปกินประจำก็น่าจะเป็นพวกเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็กลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นบาร์ร้านเหล้า ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เด็กของเอ่อฉงชิ่งเขต A นะคะ ก็จะมา มาปาร์ตี้กัน จะบอกว่าใครที่สมมติว่าแบบ เอออยากเจอชาวชาวต่างชาติหรืออะไรเงี้ย ร้านนี้ก็คือมีแน่นอนชาวต่างชาติ เราก็เป็นหนึ่งในชาวต่างชาตินะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอยู่ใน เอ่อซ่านเซียเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเก้งๆว่าเอออยู่ลอนดอนแต่จริงๆไม่ค่ะอยู่ซ่านเซีย มุมตรงนี้ไป อันนี้ก็ไปกับเพื่อน เออ ก็ไปถ่ายรูปเล่นไปอะไรอย่างนี้เนาะ จบแล้วนะคะ วันนี้สำหรับ การ เล่าสตอรี่นะคะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเล่าไปเนี่ยคลิปมันจะยาวแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ซึ่งคิดว่าทุกคนอาจจะเบื่อ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ชมวิดีโอ ก็ถ้ามีคลิปแบบ ที่อยากจะทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาทำแล้วก็มาลงอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย